น้ำตกลือเลื่อง เมืองผลไม้ พริกไทยพันธุ์ดี อัญมณีมากเหลือ เสื่อจันทบูร สมบูรณ์ธรรมชาติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมญาติกู้ชาติที่จันทบุรี จันทบุรีอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร 245 กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ 6,338 ตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละ 16.6 ของพื้นที่ภาคตะวันออก และร้อยละ 1.8 ของพื้นที่ประเทศไทย ทิศเหนือติดต่อกับจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดสระแก้ว ทิศใต้ติดต่อกับทะเลอ่าวไทย ทิศตะวันออกติดต่อกับจังหวัดตราดและราชอาณาจักรกัมพูชา ทิศตะวันตกติดต่อกับจังหวัดระยองและจังหวัดชลบุรี ลักษณะภูมิประเทศเป็นป่าไม้ภูเขา ที่ราบสลับภูเขา ที่ราบชายฝั่งทะเล และป่าชายเลน ลักษณะภูมิอากาศเป็นแบบมรสุมเมืองร้อน อุณหภูมิเฉลี่ยตลอดปี 27.4 องศาเซลเซียส แบ่งเขตการปกครองเป็น 10 อำเภอ 76 ตำบล 731 หมู่บ้าน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น 82 แห่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัด 1 แห่ง เทศบาลเมือง 5 แห่ง เทศบาลตำบล 42 แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล 34 แห่ง มีประชากร 537,851 คน เป็นชายร้อยละ 49 เป็นหญิงร้อยละ 51 มูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวม 138,443 ล้านบาท รายได้ต่อหัวประชากร 254,582 บาทต่อคนต่อปี มูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวม ภาคการเกษตรร้อยละ 58 80,326 ล้านบาท ภาคบริการร้อยละ 36 49,268 ล้านบาท ภาคอุตสาหกรรมร้อยละ 6 8,850 ล้านบาท ศักยภาพด้านเศรษฐกิจ 1. เมืองเกษตรกรรม จันทบุรีเป็นแหล่งผลิตผลไม้และสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพและมีมูลค่าสูง พืชเศรษฐกิจที่สำคัญอาทิ ทุเรียน พื้นที่ปลูก 225,273 ไร่ ผลผลิต 339,292 ตัน มูลค่า 40,036 ล้านบาท ลำไย พื้นที่ปลูก 211,955 ไร่ ผลผลิต 279,776 ตัน มูลค่า 9,680 ล้านบาท มังคุด พื้นที่ปลูก 131,784 ไร่ ผลผลิต 125,834 ตัน มูลค่า 4,807 ล้านบาท ยางพาราพื้นที่ปลูก 7,640 ไร่ ผลผลิต 104,892 ตัน มูลค่า 4,422 ล้านบาท เงาะ พื้นที่ปลูก 55,211 ไร่ ผลผลิต 96,326 ตัน มูลค่า 3,071 ล้านบาท ลองกอง พื้นที่ปลูก 29,588 ไร่ ผลผลิต 23,659 ตัน มูลค่า 1,065 ล้านบาท พริกไทย พื้นที่ปลูก 7,705 ไร่ ผลผลิต 3,623 ตัน มูลค่า 435 ล้านบาท ด้านประมงมีสินค้าที่สำคัญคือ กุ้งขาวแวนนาไมและกุ้งกุลาดำ มีเนื้อที่เลี้ยง 28,160 ไร่ ผลผลิต 17,549 ตัน มูลค่า 2,400 ล้านบาท 2. เมืองอัญมณีและเครื่องประดับ จันทบุรีเป็นแหล่งซื้อขายและเจียระไนอัญมณีที่มีคุณภาพ และมีชื่อเสียงระดับโลก รวมถึงการเป็นผู้นำในการเผาพลอย เพื่อเพิ่มมูลค่ามาตั้งแต่อดีต มูลค่าการค้า 42,900 ล้านบาท 3. เมืองการค้าชายแดน จันทบุรีเป็นพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ เชื่อมต่อการค้าชายแดนไทย กัมพูชา มีช่องทางการค้าชายแดน 5 จุด มูลค่าการค้า 30,000 ล้านบาท 4. เมืองน่าเที่ยว จันทบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวที่อุดมสมบูรณ์ มีความหลากหลาย ทั้งแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม นิเวศ วิถีชีวิตชุมชน และท่องเที่ยวทางทะเล มีนักท่องเที่ยว 2.53 ล้านคน สร้างรายได้ 8,830 ล้านบาท จันทบุรี อัญมณีตะวันออก